ครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ เอส วี จี Gamer นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เอ่อเป็นเอ่อแต่ยังทำไม่เสร็จนะเป็น เคสคอมท่อนะครับเป็นเคสท่อนั่นเอง นะครับแล้วก็มีเอ่อส่วนประกอบของท่อแล้วก็ แผ่นอะคริลิกนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกนะฮะแต่ก็ยังไม่เสร็จแหละเหลือ วาง เอช เอช ดี นะครับแล้วก็ เอส เอส ดี แล้วก็ supply นะครับสามอย่างด้วยกัน นะไฟ อันนี้แล้วก็บอร์ดเมนบอร์ดวางแล้ว นะครับไฟแล้ว ปุ่มปุ่มปุ่มอะไรวางแล้วนะครับวันนี้ก็มา test กันสักหน่อยนะครับ test ให้ดูว่าเออว่าได้ประมาณนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อใครจะนำไปต่อยอดก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะแต่ก็ผมยังทำไม่เสร็จนะครับพอเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมรีวิวมาให้ดูนะครับ ก็ต่อเดี๋ยวผมลองไฟให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ก็เป็นไฟสิบสองโวลต์ครับ นะก็ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเอาไฟจาก ไฟของอะไร ฉายบอร์ดเนี่ยฉายเมนบอร์ดเนี่ย เข้า supply นะครับแล้วก็มีมีไฟสีแดงด้วยนะแต่ว่ายัง ต่อไม่เสร็จแล้วก็ยังเหลือเก็บสายโอ้ยเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยว เปิดไฟให้ดูก็มาอยู่กันนอกจอก่อนนะ เห็นแต่ในจอกันแล้ว นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนแล้วเปิดฉายให้ดูว่าแต่ว่าเห็นในโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่ค่อยสว่างสักนิดหนึ่งนะฮะ มันจะไม่ค่อยสว่างนะครับแต่ว่าถ้าเห็นจริงๆอ่ะมันสว่าง นะครับ อ่ะโอเคครับผมเปิดหลอดไฟไว้สักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อความสว่างอยู่นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมลองมาเปิดกันเลยนะครับนี่ไฟสีขาวนะ ก็เห็น ในวิดีโอมันก็ไม่ค่อยสว่างนะครับเพราะว่า กล้องผมไม่ได้ดีเลิศอะไรนะอ่ะ นี่ครับไฟฉายเมนบอร์ด นะก็ลักษณะประมาณนี้ นะครับลักษณะประมาณนี้เลย นะฮะ เดี๋ยว ลองฉายนี่ดูกันนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้เลย นะครับ ไฟสีแดงผมยังไม่ได้ต่อ นะครับไฟแดงยังไม่ได้ต่อ นะ ก็ ตอนแรกเนี่ยวัด วัดของ เมนบอร์ดไปนะครับก็ตอนแรกว่า จะใช้ ประมาณเนี่ยประมาณรูเนี่ยนะ นะครับก็ แล้วแต่นะครับก็พี่พี่เขา พี่ของผมนะเขาให้ช่วยทำหน่อยนะฮะ ก็เป็นเคสท่อแบบนี้เขาสั่งมาผมก็ ทำแล้วนะฮะ ก็ลักษณะ supply จะวางหันไปทางนี้นะครับ สายไปทางนี้นะ แล้วก็หันออกมาแบบนี้นะครับปุ่ม restart แล้วก็เปิดปิดนะฮะ เอช ดี ก็ต่อสายไปนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอ่อเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับถ้ามันเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ ก็ ถ้าอยากให้ ทำคลิปอะไรเนี่ยก็บอกกันได้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ